ไม่กลัวที่มัน Oh, you like it, huh?
วันนี้แอลลี่จะไปทำอะไรคะ
วันนี้แอลลี่ I'm going to swim. แอลลี่ตีขาเก่งๆเลยนะ I go จุ๊บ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 เลย
ป๋าคาดหวังกับแอลลี่มากนะลูกนะ
เราต้องเป็นแชมป์นะวันนี้เราต้องชนะเลยนะ
น้องอย่าทำให้ daddy เสียหน้านะลูกนะ
She love to swim. We going หัวหิน okay? หัวหิน again, okay?
หัวหินอีกแล้วเหรอ นี่อีกหน่อยเราจะมีรูปแอลลี่มาติดตรงนั้นนะลูกนะ
เราจะคิดตังโรงเรียนนะบอกให้
เราเข้าไปก่อนลูก อันนี้จะเรียนว่ายน้ำแค่ครึ่งชั่วโมงนะ
ผู้ปกครองที่ลงกับน้องก็คือล้างตัวก่อนลงทุกครั้งนะคะ สวมแมสและ face shield ด้วย
พร้อมไหมแอลลี่
Yeah.
มองเลย
So ตื่นเต้นไหม
เรากำลังวางแผนกันอย่างหนักเลยว่าเราจะทำยังไง พ่อลงหรือคุณแม่คนใดคนหนึ่งลงคนเดียว แล้วก็ทุกคนต้องไปแอบอยู่ในห้องเรือนกระจก แต่ว่าเราจะให้แม่มาอยู่ใกล้ๆก่อนมามีไปแอบในเรือนกระจกก่อน
อาจจะลงในน้ำแบบนี้เหรอไม่ เอา you like it ฮะ
ช็อตที่จะเอาน้ำสาดหน้า ตอนแรกเอาฝักบัว ก็ยังเบาๆ แต่พอเอาแก้วสาดนะ พอไม่ร้องไห้อีปานอุ้ยแทบจะปล่อยลูกเลยอ่ะ บอกให้โฟกัส แอลลี่อึดมาก รู้เลยว่ามีแววแน่ๆ เจ้าหน้าที่บอกว่า 70% เด็กกรีดร้องทุกคนเลยที่ลงน้ำ แต่แอลลี่นี่ไว้ใจป๋าด้วย <laughs> บอกออกจากตัว ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ภูมิใจมากเลยอะน้ำตาจะไหล เมื่อกี้ทั้งมามีและแม่น้ำตาจะคลอ และแอลลี่มองเพื่อนตลอด ดูเพื่อนข้างๆ เพื่อนข้างๆตัวแข็งมาก แอลลี่ก็เลยคิดว่าฉันต้องแข็งเหมือนเขาไหม ฉันรู้เลยว่าอี daddy ตอนนี้ใจมันข้ามขั้นไปถึงให้ลูกมันดำน้ำแล้วอะเขาต้องไปทีละ step แต่มามีภูมิใจมากน้องไว้ใจเด็ดดีด้วยโดดจุ๊บเลยเนาะเอามือเอื้อมใส่เลยใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมอีกหน่อยน้องจะต้องเรียนเก่งเหมือนพี่เขาอะเห็นนะป่ะ
หนูหายไปแล้วลูก
เห็นนะป่ะดำผุดดำว่ายเลยเขาโดดลงไปเลยนะเมื่อกี้อะ mission complete ค่ะป๋า
You proud of baby? Oh, you proud of baby and
น้ำตาจะไหลตอนเขามั่นใจบ๊อบบี้นะสุดยอดมากเลย
yeah เป็นแชมป์เลยนะวันนี้ไม่มีคู่อื่นนะโรงเรียนดีนะเขาสอนเทคนิคที่โหเด็กในน้ำ
กลับบ้าน อือหือ
วิธีแบบ start เด็กให้ไม่กลัวที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ
เราสามารถเอาไปเรียนที่บ้านได้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราไปฝึกที่บ้านเดี๋ยวให้ดู
แต่เราต้องกลับมาฝึกที่นี่เราต้องมาหาค่รูคนนี้อีกครูใจดีไป
ใช ต้องมี ไป
บายครู
บาย
ครูกำลังสอนคนอื่นอยู่ป๋าไป
บาย
กลับไปอยากได้เหรียญอยากได้เหรียญนะ
Olympic, here we come.
ใช่ไหมล่ะลูก